เพราะวันนี้เห็นบอกว่าสหวิชาชีพลงพื้นที่
จะสงบสุขไปเนี่ยคดีเนี้ย
เพื่อจะไปสอบเขาเรียกอะไรพูดคุย
ครับ
กับเด็กๆคือถ้าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับเด็กนะคะวันนี้สหวิชาชีพเนี่ยเห็นบอกว่ามีการพูดคุยกับเด็กทั้งหมด5คนจาก21คนของภายในศูนย์เด็กเล็กถามว่าคุยทำไมไม่ได้พูดคุยถึงเหตุการณ์นะแต่เป็นการประเมินพัฒนาการของเด็กเพราะวันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศของผู้ปกครองเพราะนี้เดี๋ยวจะบอกมีการรวมตัว2ส่วนเป็นส่วนของผู้ปกครองชุดหนึ่งเป็นส่วนของเด็กชุดหนึ่งที่ต้องไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเพื่อจะดูว่าเด็กสามารถเดินไปถึงตรงจุดที่เจอศพได้ไหม
ครับ
วันนี้มีข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าเด็กจำนวนหนึ่ง สามารถที่จะเดินไปตรงนั้นได้คือเดินไปตรงถึงกลางทุ่งได้ แล้วก็เป็นเด็กที่ช่วงวัยก็คือใกล้เคียงกับเด็ก3ขวบด้วยคุณผู้ชมคะเอาละวันนี้เรื่องเด็กจบไปเดี๋ยวรอดูเพราะตำรวจบอกว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีการแถลงปิดคดีนี้ได้ส่วนบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้เห็นบอกว่าศูนย์อบต.เกือบเดือดเหมือนกันนะ
เพราะวันนี้ฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมจะเป็นการที่คุณครูกับครอบครัวน้อง3ขวบ จะมาเจอกันที่โรงพักแล้วก็เจรจากันอีกรอบแต่วันนี้ที่อบต.คอนกามมีการนัดประชุมเป็นเหมือนกับคณะกรรมการศูนย์เด็กเล็กนี่คือประชุมภายในศูนย์เด็กเล็กนะฮะคุณผู้ชมแล้วบอกว่ามีทั้งคุณครูทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นครูหนุ่ยครูน้อยครูเป้พร้อมกับนายกแล้ววันนี้เดินทางมาพูดคุยกันแต่บางช่วงบางตอนวันนี้ครอบครัวของน้องเข้าไปด้วยแล้วคุณย่าทองทิพย์ย่าของน้องก็มาเฝ้าสังเกตการบางช่วงบางตอนที่คุณปู่อยู่ภายในศูนย์แล้ววันนี้วิทย์ที่จะปะทะกันเพราะ พูดการชี้แจงมาเลยเรื่องของการปรับปรุงศูนย์เด็กเล็ก มีการบอกว่าการปรับปรุงศูนย์เด็กเล็กเนี่ยทางด้านของอบต.ไม่ได้พละการนะแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว แล้วในส่วนของการทุบห้องน้ำ แม้ว่าญาติๆเขายังกำลังคาใจอยู่ว่าลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตภายในห้องน้ำไหมหลานเขาตายในห้องน้ำหรือเปล่าแต่จะไปทุบกันเกิดขึ้นวันนี้เห็นบอกนะตำรวจอนุญาตพอคุณปู่ของน้อง3ขวบบอกโอ้โห มันไม่ได้เรื่องแล้วแบบนี้ลุกขึ้นแล้วออกจากศูนย์เด็กเล็กกลางที่ประชุมเลย
ควร เปิดได้เพราะคดีของน้อง ยังบ่ทันสิ้นสุด แล้วก็ มันยังหลาย อย่างหลายสิ่งหลายอย่างอยู่มันก็แค่เด็กไอ้เตรียมการซื่อๆมันบ่ทันได้ไปเข้าระบบของไอ้การศึกษาอยู่ทั้งโรงเรียนนี่ผมว่าบ่ทันอยากให้เปิดครับ ผมบ่สมควรเลยบ่ให้เปิด ผมสิค้านเลย ผมขอค้านไว้ก่อน บ่ให้เปิดครับ ผมขอ เป็นหยังกระซัง ไอ้คดีน้องยังวันจบอยู่นี่ ไปเมียงมาผมจะถาม มันต้องตักกันไปก่อน แต่นี่ว่าขี้ไข่พวกท่านสามารถมาเฮ็ดได้จังไดผมอยากถามเนี่ย เราประเด็นนี้ผมฟังนี่ครับ
ขอมตินะครับก็คือ รับเปลี่ยนคู่สองท่านนะครับศูนย์บัตรทองนะครับ ขอเพื่อที่จะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีหลายเรื่องหาทางออกกันเรื่องศูนย์เด็กเล็ก 1 เรื่องการทุบศูนย์ 2 จะให้กลับมาเปิดตามปกติไหมถ้ากลับมาเปิดจะให้ใครมาสอน
ครับ
เห็นบอกว่าล่าสุดมติวันนี้คือมีชาวบ้านบางคนเขาล่ารายชื่อนะบอกว่าจะคัดค้านการเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็จะมีมติในการสับเปลี่ยนครู2คนมาช่วยก็คือเอาครูที่ศูนย์เด็กเล็กอื่นมาช่วยจนกว่าคดีนี้จะมีข้อสรุปก็เห็นบอกว่าหารือกันเป็น2ชั่วโมงอะค่ะเรื่องของการสับเปลี่ยนครูกับศูนย์เด็กบ้านคอนกามจะมีการลงมติกันในสัปดาห์หน้า2เรื่องนะคะเรื่องเปิดก็เรื่องนึงเรื่องเปลี่ยนครูก็เรื่องนึงวันนี้เห็นบอกไปเจอครูหนุ่ยเพราะวันนี้ครูหนุ่ยมาด้วยนะแล้วก็ถามครูหนุ่ยตอนขาออกนั่นแหละบอกครูหนุ่ยถ้าเขาจะสับเปลี่ยนครูเนี่ยครูหนุ่ยจะเครียดไหม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ขอแล้วกันเนาะคุณจะไปทำงานเอกสาร
มีความกังวลอะไรบ้างไหมครับตัวนี้
ขอเนาะ ค่ะขอเป็นความส่วนตัว
คุณหนุ่ยมีความกังวลอะไรไหมครับตอนนี้ เรา คุณหนุ่ยตอนนี้มีความเครียดหรือความกังวลอะไรไหมครับหลังจากมติที่ประชุมออกมาวันนี้
เนี่ยค่ะคือไม่ได้พูดอะไรแต่บอกว่าเดี๋ยวต้องจัดการเรื่องของเอกสาร
วันนี้ในที่ประชุมเนี่ยเหมือนกับมีการล่ารายชื่อบอกให้ครู2คนออกเหลือแค่ครู1คน แล้ววันนี้ถามชาวบ้านน่าจะเป็นครูน้อยที่ทางด้านของผู้ปกครองเนี่ยยังเชื่อมั่นและก็เชื่อใจวันนี้เจอครูน้อยครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเนี่ยครูน้อยมีความเห็นยังไงกับการที่ประชุมกันครูน้อยบอกว่าเดี๋ยวขอรอผลการประชุมผู้ปกครองก่อนเพราะก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ทำหน้าที่ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี้ยต่อไปไหมแต่หากได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ที่ศูนย์เด็กเล็กต่อก็จะตั้งใจดูแลเด็กให้ดีที่สุดและจะไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้ขึ้นอีก
อาจจะให้ครูน้อยอ่ะเป็นฝ่ายอยู่ที่นี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เราสัมผัสได้อะครับอาจจะเป็นครูน้อยหรือเปล่า
อ๋อ ยังไม่รู้ค่ะก็อยู่ค่ะถ้าเลือกครูก็อยู่ที่นี่แหละ
พร้อมที่จะทำหน้าที่ต่อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ได้คิดหรือว่าวางแผนกับตัวเอง
ยัง
ถ้าสมมติว่าตัวเองได้รับเลือก
นี่ฮะคุณผู้ชมส่วนเรื่องของคดีความศูนย์เด็กเล็กจะเปิดไม่เปิดยังวุ่นวายอยู่พรุ่งนี้การเรียกร้องของทางด้านครอบครัวน้อง3ขวบว่าจะขอในส่วนของ3ครู10ล้านอบต5ล้าน จะเป็นยังไงยังไม่รู้ผลในวันพรุ่งนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวติดต่อทนายโนบีไปด้วยแต่ความคืบหน้าของคดีวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับอมรินทร์ทีวีสอบกลุ่มผู้ปกครองไป22ปากแล้ววันนี้สหวิชาชีพเรียกเด็กทั้งหมด21คนจากศูนย์เด็กเล็กอย่างที่คุณฝ้ายบอกไปแล้วก็คัดกรองว่าใครสามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรต่างๆได้จาก21เหลือ5แล้ว3จาก5วันนี้สหวิชาชีพข้อมูลที่เปิดเผยได้จริงๆนะฮะ บอกว่า เคย เดินทางไปยังจุดที่เจอศพน้อง3ขวบเดินไปเองได้
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ